เงินเดือนดีปะ
บ่บ่บ่
จะสบายโอ้ย
ขาด ขาดหมื่นสอง
มีค่าอย่างว่าเขามีสวัสดิการยังไง
ถ้าเขากะเขานั้นก็มีค่าให้อยู่หลายอยู่ค่าเสี่ยงภัย
อืม
ค่าเวรโอ
เออยามออกออกปฏิวัติมีค่าหยังบ่
โอ้นะ
เออมัน มีดิเฮ้ย
เดี๋ยวแล้ว
เฮ้ยเพื่อนน็อกหนึ่ง เอาเลยวะ
แต่มันมันมันเขา เขากูดังไปแล้ว
หืม
เขากูดังไป
มันน็อกหนึ่งเลยมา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  มี เอ็ม โฟร์ อยู่บันไดเอ้ย โอ้ น็อกสองน็อกสอง
Excellent work.
ข้างในข้างใน โบบอลเข้ามาเลย มันยิงกันอยู่
ใจเย็นดิ
เดี๋ยวมันโดด
ตัวห่างนี่แลนแลนไปวะ
เฮ้ยอีตายแล้วเออไอ้เหี้ย
อ้าวตุ้งกูเขาไปซอย เขา
บัว
เฮ้ยมีคนมานี่เฮ้ยโอ้โห
前方に敵がいるよ。
ดูเขาไปซอยเขาไปซอย
คน มามา คนหรือบอทบ่รู้อะ ไม่ใช่ไม่ใช่บอทแล้วมั้ง
ไม่ยิงกูอย่างเบิ่ง
นี่วิ่งมาแล้ว
ผมซอยเพื่อน
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง อยู่ในบ้านตัวหนึ่ง โอ้มียาวะคนยาให้นะ
กูมีกูมีกูมีเมาเมาเป็นตัว มี
Watch out!
前方に敵がいるよ。
คือสิบ่ได้ยินดอกคือสิบ่ได้ยิงดอก
โอ้มียา ยาที่ใส่คน
ใหญ่กู
เดี๋ยวมึงมึงอยู่ใส่ไป
อยู่ใส่อ่ะ
นี่มาของกูนี่เจ
มาวะลงไป หึหัว
Marked a location.
เอาเดี๋ยวรออะไร
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังมาข้างหลังมา
หมดวะ เดี๋ยวยาทิมยาทิมยา โอ้ยยากูถึกเม็ดเดียวกูล่วงเลย ทิมนะ
เหมือนมาเอาได้ไหม
ได้แล้วได้
เอาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
กูได้แล้วกูได้จากมันหัน
เนี่ยข้างล่างนี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่หรอก
เอามา
ไอ้ยังบ่ได้ เอ็ม โฟร์ อีกเนี่ย
มีอยู่อันนี้คน โกดัง
I got supplies.
โกดังมีตัวเด้
กูล่างล่างกันนะ
แม่นปะ อ้าวคนนี้ยินเสียงยิงหันหรือมันเนี่ย
บักสีเหลืองอีกนะ
หรือมันว่ามันแลนมาวะ
สีเหลืองอีกนะเออเรียนเรียนน้ำมันมาแล้ว
อ๋อ โอเค เบิร์ดดิแต่
มีค่าอยู่นี่เห็นมั้ย
พอบ่
I got supplies.
ด้านนี้เล่นข้าวได้ ปืนชาร์จอย่างเดียว
I got supplies.
เฮ้ยมีตัวมา โอ้ยบอทตัวนี้
เออ ยิงก่อน
อืม
นึกว่าเป็นคน
โอ้ยคอตามแตกเลย
<laughs> ยิ่งขนาดนั้น
ไปยิงยิงกูคอตามแตกเลย
อืม
ซ้ำขนาดนั้น
กูนึกว่าคนเนาะ
เดี๋ยวคนเฮียมาแล้วกว่า คนหรือบอทคน
บอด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 
รถรถเที่ยวเดียวยี่สิบคนเลยมัน
ไม่ยิงอยู่ใส่แล้ว
อ่ะ ยี่สิบกันวะ
หึ เดี๋ยวนะ ไปกินเพชรอยู่ ไปก่อน เดี๋ยวจะกินอยู่มันกรอบดี อืม
คนเงี้ยจังเงี้ย เงี้ยจังเงี้ย
โอ้นางตาเขาวงเนาะ
มามา เอาวงไปทางมึง
วงมันมันทั้งปีเป็นบ่เออวงมาดีเลย
จะไปเถอะ ไอ้เครื่องบินขึ้นมาหลายลำไปยิงแอร์ดรอป
จ้ะ อืมพอบ่ไอ้แก
เฮ้ยตกดีเลยว่ะตกไกลๆเลย
ปั๊บปั๊บ
บ่มันเปื้อน
เออขึ้นเขาอย่าไปขึ้นไป
Enemies ahead. Marked an airdrop.
ผลสิมาล่ะไหนอันหนึงไปเลยนี่มันแกะหยาวอ่ะมันผูหนึ่งเลยนี่อะ
เอาไว้หั่นล่ะซั่นน่ะ
มันแกะบ่ได้อ่ะ นี่เดี๋ยวเธอมันผูหนึ่ง
มึงลงไปยังข้างล่างขึ้นมา
ไหว
เทิงขึ้นมาเทิง
Enemies ahead.
ต้องบ่ต้อง บ่ต้องลงไปบ่ต้องลงไป
นี่ไอ้เราอีกลูกนี่รบปล่อยปล่อยลูกนี่ก็ได้
บอกว่าตัว
Marked an airdrop.
ไป
ผู้ชายวะ
ลงไปก็ได้ไหม โอ้ยมันคือโล่งเลย เอาลงไปเก็บไปเดี๋ยว
ไอ้ อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
เดี๋ยวกูเบิ่งให้ บอลูกไม่ไหมไอ้เหี้ยอยู่กลางทาง
ลอยนัดว่ะ
เฮ้ยขอขอ
เฮ้ย
หมวกสาม
เฮ้ยมีตัวว่ะ
เรียน
เอา
Enemies ahead.
เต้
หมู่นี่ว่ะ ตกใจ
ไปบักกลตัวนี้
ใจลอยนะมีคนเล่นหรอวะ
Enemies ahead.
เอ็ม เค แล้วเอ้ยกูอยู่เรียนนี่
อืม
ไกลวะ
เมื่อก่อนตัวเอาลอยนัดไปหรอวะ
ไม่ไปแล้ว
บอบอบอเข้าไป
ผู้ไทย เอ็ม โฟร์ ของแต่ง เอ็ม โฟร์ เพียบเลยปะเสียดายจังวะ
โอนกล้องพูนกล้องพูน
Enemies ahead.
ของไหน
ผมมากไหนอยู่
Marked an airdrop.
เอามีใครเอาถ่ายเอาหยังอยู่วะบ่เอากันวะทิมเบิดละ
เอากิบเอากิบไม่ก่อนนะไม่กิบยัง
I need a stock.
เอาคนไปสิกูเรียนอ้อมทีบแล้ว
เนี่ยเขานี่เมย์นะกูว่านี่เขานี่
อ่ะมาเอานี่มา เอาถ่าย
Enemies ahead.
มึงมีกิบอีหยังอ่ะโอ้ไอ้เหี้ยพี่ร้อยเมตร
มีแต่
วงมาทางนี้ปะก่อนวะ เอ้ยนี่อ๋อเดี๋ยวเรากดเก็บไปแล้ว แต่อะ มีกิบยังก่อน บ่มีเหรอ
ทิมไปแล้วทิมตรง
กิบไปเลย
ทิมไปยังก็
กิบไปเลยโอ้ย ไอ้ปะบอแล้ว อยู่นี่แหละอยู่นี่นะเนี่ยวงอยู่นี่ ไม่ต้องโดดอ่ะ
สิถือมันลอยยิงเอาซื่อๆนี่เด้เดี๋ยวนอนอยู่นี่บ่
กระเป๋ากูคือ เด่นชัด มีคนเคลียร์หลังเลยวะทางไปนานมีวะ
เบิ่งอยู่เบิ่งอยู่ เบิ่งหลังมาทางบูทแคมป์อยู่
ทางนี้บ่มีวะ เบื้องทางเออบูทแคมป์ทางแอร์ดรอปมาไหนมีคน เฮ้ยเอาแล้วยิงเข้าวะ
ว่านี่เดียวนี่เดียวนี่เดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Watch out!
โอ้ยกูหัวกระแลนมาหันกูก็บ่เห็นเออ
ไหมล่ะ
มันคือว่ายิงกูกูแลนไป
อ่ะแกมาแกใส่ถุงมือด้วย
ขาดนัดเดียว
มีอีกตัวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
กูว่าเฮ้ยมันยิงกู
ตายตายตายกูสามไปตัวนี้ยังเหลือหมูมันอยู่กูเวนหมูมัน
มีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง
เออกูเห็นอยู่
ตัวหนึ่งยิงทนายอยู่หันอ่ะมันใส่วะ
อะไรที่ร้าน
พอไปแล้วไปแล้วหินไงหินไงหินไง
Watch out!
มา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  ตามเนี่ย
Watch out!
ตามเนี่ยเอา
อิหยังเด้อนี่
แลนไปวะ
เขาได้ท่านนี่
อ่ะคนตามมาดิ
อยู่หินใหญ่ปะติ
ไปดิไปดิ
เรียนแล้ว
หินไงหินหินนี่หินนี่หินนี่
Enemies ahead! Watch out!
น็อกตัวหนึ่ง
ฟังพี่ฟังพี่ไปไป
เฮ้ยนี่นี่มันมีคนนอนมันโดนเขา เคาะ
Watch out!
มูมันเนี่ยนะ
โอ้ระเบิดควันใครเอาระเบิดควันมา
ได้แต่ยาน้ำ
มันยิงทนายอยู่หัน
ของอะไรที่ร้าน
มันนอนอยู่เนี่ยกลัวพอมันนิ่งเธออยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่บ้านล่างกูเห็นห้อยปืนขึ้นบ้านล่าง
บอมันมันมีตัวอยู่ข้างบนนี่แหละมีสายสายตัวนึง <laughs> มึงการเวทแม็กเลยเหรอตีตัวอยู่
<laughs>
ไอ้เหี้ยโอ้ยไก่ยิง
เอ้ย
บ่ไปเลยนะ
นี่แหละนี่แหละมึงกูจักร้อยนัดกูมักจังซี่แหละกูกดอย่างเดียวอ่ะ
โอ้
เอาแต่มือเลื่อนเอาอย่างเดียวอ่ะ
กดค้างแล้วก็เรียนใจอย่างเดียว
แม่นกดข้างแล่นใจเลยถามว่าเก่งบ่บ่เก่งดอกบ่ได้มีฝีมือหยังดอก <laughs>
กูเห็นห้อยปืนขึ้นในก่อน
โอ้บ่มียาน้ำเลยว่ะ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างคนที่มึงเห็นตรงแหเนี่ยมันยิงกันอยู่อย่างงี้
เออ
หึ
มันยิงตัวนี้แหละ
อ๋อตัวเขาไปแน่เขาสิเก็บไปยังไง
หึ
ถ้าสมไปนั่ง
บ่เขาเหลือนี่วงหน่อยวงเดียวนี่
โอ้เด้
บ่มียาน้ำให้เลยว่ะให้ทิมไว้นะกันได้ว่ะ
มีมีเมาเมาเมากู
เอ้ยอยู่นี่ก็ได้อยู่นี่ก็ได้กดไม่ต้องลงไปกลัว
เดี๋ยวนี้
ตำแหน่งใดเลยให้เก่าเลย
ตัวเมาเนี่ย
เรื่องนี้แหละไม่ต้องลงไปแล้วอยู่คนละฝั่งเบิ่งคนละฝั่งเออเบอร์เบอร์สามไปดูเนินตรงนั้นน่ะ
前方に敵がいるよ。
ว่าเดี๋ยวมันก็ต้องแรงมานี่
บ้าบ่วงอยู่มัน
Watch out!
โยนก็มันเหี้ยมึงถามเบิ้งว่า
Marked a location.
วงมาทางนี้
Watch out!
ตรงตรงแลนไปเลิกนะคอย
ข่วยวงไปทาง
Watch out!
เราเห็นแล้วเห็นแล้ว ตรงสโมก
ของแดงนอนอยู่นี่เห็นไปแต่ละ
เอ้ยตายไม่รู้ตายเลยหรือไงวะ แต่มันมีสองตัวนะ เหมือนเหมือนกูจะลาดมันว่ะตัวนี้
นี่เพื่อนนี่ นี่นี่
Enemies ahead!
ตรงไหนนะ
ตัวหนึ่ง
อ๋อที่โกดังวะ
มันอยู่ตรงก้อนหินอ่ะ
ไม่ต้องไปก็ได้ อ๋อเหรอ ที่ไหนวะ คนเห็นอยู่ทาง
บ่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 เห็นเลย นายนายนายสมอง อ้าวตายตายระเบิดกู
เฮ้ย
อืม
ตายตายตายระเบิดเลย
เหี้ยเอ้ย
ตายแล้ว
บ่มาใครเลย
เพื่อน
เบอร์สองไผนั่นอยู่อยู่หินทางหน้าตัว
ตายเลย สเต็ปโดดยิงไอ้สัส ไอ้เบอร์สามยิงตรงไหน
ตรงตรงมาฟังนี่ตรงฟังนี่
Watch out!
ข้างข้างฟังนี่
ตรง อ๋อโอเค
เก็บถิ่นได้เนี่ย
เออเอาไว้ไว้นี่ก่อน
เหลือตัวเดียว มันเหลือตัวเดียว
เก็บทีม
โอ้ยจะมันยากเลย
เอาถือไปดิล่ะ
ไม่ฉุบโลคน
เราชุบแล้ว
Watch out!
เอ๊ะ